ท้องไม่แตะหลังคา รถยืมเข้ามาด้วย อ่าอันนี้เรือขนาด สิบสองจุดห้า นะครับวางบนหลังคา แหลกด้านหน้าอันเดียวด้านหลังไม่มีแหลก ก็ด้านหลังไม่มีแหลกก็เลยยันไว้กับกาบนี่นะครับ ให้มันยันตรงนี้ไว้ ก็เพิ่งจะมาหัดเล่นเรือครั้งแรกครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงแบบคนเดียวดูนะครับ เอาไปพายครั้งหนึ่งแล้วมีคนช่วยตลอดเห็นคนแก่ๆยกเก๊ๆกังๆก็รีบวิ่งมาช่วยใหญ่ ดูซิว่าจะเอาลงยังไงดี โอ้ใช้ตัวล็อกแบบนี้ จะเปลี่ยนเป็นแบบไข่ๆแล้ว รองเท้าแตะเก่ารองไว้นะครับ ตัวเรือสามารถยก คนเดียวได้แต่ว่าหนักพอสมควร เดี๋ยวมาแกะช่วงหัวก่อน ตัวนี้ก็ติด อีซูซุไม่ค่อย work นะครับลองติดรุ่นแบบนี้นะครับ ลมเข้า สำหรับวิธีจะเอาลงนะครับผมคิดว่า จะเอา แบบนี้นะครับ ก็ ดูกันว่าจะรอดไหม ส่วนตรงนี้ก็แต่เรือที่ ข้างเดียวนี้ประมาณสิบห้าโลไม่น่ามีปัญหาครับ ก็ลงมาแล้วครับ เห็นแล้วว่า ทุลักทุเลพอสมควรทีเดียว คราวนี้ก็จะหิ้วเข้าบ้านนะครับ หิ้วคนเดียวจะไหวไหม ถ้าไม่มีล้อลาก ครับเสร็จเรียบร้อยครับยกเก็บ นี่ไม้พายนะครับ ฟิว มีเสื้อชูชีพด้วยนะครับ เดี๋ยวมารีวิวชัดๆอีกทีนี่อยากให้ดู ความทุลักทุเลในการเก็บเรือของผมนี่แหละ ถอดออกหมดแล้ว เมื่อกี้ตอนลงก็เห็นแล้วน่ากลัวนะตอนแรกว่าจะโชว์ โชว์ยกขึ้นยกลงเห็นเมื่อกี้ลงแล้วเปลี่ยนใจ เดี๋ยวหาวิธีที่ดีกว่านี้ก่อนแล้วค่อยคิดดีกว่า YouTube ผมอาจจะไม่เหมือนกับของฝรั่งนะครับที่ดูแล้ว ดูแล้วชิวๆแบบทำอะไรดูแล้วง่ายไปหมดเลยนะอะไรเงี้ย ผมพบว่าชีวิตจริงมันไม่ง่ายนะครับลำบากมาก เมื่อวานไปพายรอบเกาะอยุธยามาก็ โอ้แทบตายเลยนะครับไม่เหมือนกับที่เขาเห็นรูปใน Facebook เลย ว่าเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันแต่ว่า วันนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ เนื่องจากว่าเป็นการลงน้ำครั้งแรกแรกจริงๆเลยนะครับแล้วก็เป็นการมีเรือครั้งแรกรู้สึกก็เกร็งๆ ก็ติดตามไปนะครับ Easy Living Thailand นี่มาดูแหลกครับแหลก ก็เป็นเหล็กเงี้ยต้องยัดเข้าไปอย่างเงี้ย ฟู้ ไม่โอเคเลยผม หาวิธีอื่นดีกว่า ก็ถอดง่ายนะครับก็เดี๋ยวพุดออก แล้วก็สามารถถอดได้แล้ว